สวัสดีค่ะ วันนี้วีวี่ News จะพามาเปิดประวัติสงกรานต์ เตชะณรงค์ ไฮโซหนุ่มพันล้านทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ สงกรานต์ เตชะณรงค์ไฮโซหนุ่มพันล้านมาดเท่ หุ่นดี นักธุรกิจมากความสามารถ ทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ เราจะพามารู้จักกับเส้นทางชีวิตและความรักของเขา เรียกได้ว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไฮโซหนุ่มพันล้านมาดเท่แถมยังหุ่นดี ฟิตปังอย่างคุณสงกรานต์ เตชะณรงค์ทายาทธุรกิจพันล้านแห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ สงกรานต์มีวันเกิดตรงกับวันที่ 13 เมษายนซึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยนั่นเอง เกิดเมื่อวันที่ 13 เมษายน พ.ศ. 2526 ปัจจุบันสงกรานต์อายุ 40 ปี เป็นลูกชายของคุณไพวงษ์และคุณพัสลาเตชะณรงค์ มีพี่น้องทั้งหมด 4 คนรวมตนเอง ได้แก่ สงกรานต์ เตชะณรงค์ ไพพันนีเตชะณรงค์ พัฒมนเตชะณรงค์ และภูผาเตชะณรงค์ สำหรับการศึกษา สงกรานต์จบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ แถมเจ้าตัวยังเคยรับราชการทหารในสังกัดหน่วยทหารพัฒนา จนเมื่อปี 2554 สงกรานต์โอนย้ายเป็นข้าราชการตำรวจ เข้ามาเป็นรองสารวัตรกองการเงิน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จากนั้นย้ายไปกองปราบปราม ทำหน้าที่ร่วมกับทีมหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองปราบปราม กระทั่งช่วงต้นปี 2564 สงกรานต์ได้เข้าอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจและบุคคลที่บรรจุหรือโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร กอส.รุ่น 47 โดยพลตำรวจตรีสงกรานต์ เตชะณรงค์ จบหลักสูตรกอส.รุ่น 47 จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน ปัจจุบัน คุณสงกรานต์ดำรงตำแหน่งสารวัตรสำนักงานกำลังพล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หากย้อนไปในเส้นทางวงการบันเทิงในอดีต เจ้าตัวก็ได้โลดแล่นในฐานะนายแบบรูปหล่อ ซึ่งได้รับการชักชวนจากผู้กำกับมากฝีมืออย่างคุณพจน์อานนท์ ทำให้มีทั้งผลงานเดินแบบ ถ่ายแบบ ให้กับนิตยสาร และแบรนด์สินค้าชื่อดังมากมาย รวมไปถึงผลงานมิวสิกวิดีโอเช่นเพลง อย่าโกรธได้ไหม ทำไม่ไหว Can You Do That เผ่าไหนเหรอ และภาพยนตร์ My Best Bodyguard สำหรับเส้นทางความรัก แม้ว่าในอดีตจะตกเป็นข่าวกับดาราสาวมากมาย แต่ก็ได้ตัดสินใจแต่งงานกับนักแสดงสาวหน้าหวานอย่างแอฟ ทักษอร เมื่อวันที่ 22 เมษายน 2555 และมีลูกสาวด้วยกันชื่อน้องปีใหม่ แต่สุดท้ายความรักครั้งนี้ไปไม่ถึงฝัน ต้องเซ็นใบหย่าไปเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2561 ก่อนจะเปิดตัวยืนยันว่าคบหาดูใจกับนางเอกสาวลูกครึ่ง อย่างแมท ภีรนีย์ ซึ่งรักครั้งนี้ยาวนานกว่า 5 ปี ก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกรากัน โดยปัจจุบันเจ้าตัวยังไม่ได้มีการออกมาตอบคำถามถึงสถานะหัวใจ ทำเอาทั้งสื่อและชาวเน็ตจับตามองกันใหญ่ว่าไฮโซสุดหล่อหุ่นดีจะมีวี่แววความรักครั้งใหม่หรือไม่ คงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงเองจะดีที่สุด ขอบคุณข้อมูลจาก ข่าวสด .co.th.